ห้องพี่มีแมวนะ หนูไม่ไปดูหน่อยเหรอ
งั้น หนูไปนั่งเล่นห้องพี่หน่อยก็ได้ค่ะ
กินเยอะๆนะ
แต่พี่ไม่กินเหรอ
พี่ยังไม่หิวเลยอ่ะ อิ่มยังจ๊ะ
อิ่มแล้ว
ไปงั้นกลับกันเถอะ
พี่ เดี๋ยวพี่กลับไปก่อนเลยนะ พอดีว่าหนูนัดเพื่อนเอาไว้อะ เดี๋ยวว่าจะไปทำธุระกับเพื่อนต่อ
ได้งั้นอย่ากลับดึกแล้วกัน พี่ไปก่อนนะ
จ้ะ โทษนะคะ ตรงนี้นี่ว่างไหมคะ
ว่างครับ เชิญนั่งก่อนสิครับ ผมชื่อบอสนะครับ
ฉันชื่ออุ้มค่ะ
แล้วนี่ไม่กลับไปพร้อมแฟนเหรอครับ
อ๋อ นั่นเพื่อนค่ะ ไม่ใช่แฟน แถมเป็นเพื่อนสาวด้วย
แสดงว่าโสดใช่ไหมเนี่ย
โสดสนิทเลยค่ะ
พอดีเลยครับ ผมก็โสดเหมือนกัน ว่าแต่นี่ไปไหนต่อปะครับ ไปดูหนังกันไหม
ได้ค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ ทำไมกลับมาดึกจังอะ แล้วนี้ซื้อของอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
เพื่อนซื้อให้อ่ะ
พี่รอตั้งนานรู้ไหม ก็อุ้มจะกลับมา
พี่ หนูเหนื่อย หนูจะไปอาบน้ำแล้ว พี่ก็รีบนอนนะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นไปขับวินของพี่ไง
อ้าววันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ นี่แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
หนูก็มีธุระของหนูป่ะ หนูจะออกไปทำงานลำพังอะเงินที่พี่หามาได้แต่ละวันอะพี่กินคนเดียวไม่พอเลย
แล้วงานอะไรที่ไหนอะทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อย่าถามมากได้ป่ะ รีบกินมาม่าแล้วก็ออกไปขับวินของพี่เถอะ มาแล้วค่ะ
ทำไมมาช้าจังเลยคะ
ผู้หญิงก็ต้องแต่งตัวช้าเป็นธรรมดาสิคะ
งั้นขึ้นรถดีกว่าเนาะ
ค่ะ
กินเสร็จนี่หนูไปไหนต่อปะคะ
ไม่รู้เลยอะค่ะ
ไปห้องพี่ไหมล่ะ
จะดีเหรอ เจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง ก็จะชวนไปห้องแล้ว หนูไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ
ก็เห็นหนูเพราะว่าหนูชอบแมวไงคะ ห้องพี่มีแมวนะ หนูไม่ไปดูหน่อยเหรอ
ดูแมว <laughs> มุกเก่าเหมือนกันนะเนี่ย พี่คิดว่าหนูไม่รู้หรอว่าพี่กำลังคิดอะไรอยู่อะ มุกเก่าขนาดนี้ หลอกเด็ก เด็กยังไม่เชื่อเลย
แล้วถ้าเปลี่ยนจากดูแมวเป็นกระเป๋ากุชชี่ล่ะคะ หนูยังอยากไปห้องพี่ไหม พอดีพี่ซื้อไว้อะแต่ว่าลืมไว้ที่ห้องอะ
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ ถ้าพี่โกหกหนูนะให้หนูทำโทษพี่ได้หมดเลย
หนูก็ไม่คิดว่า พี่จะใส่ใจหนูขนาดนี้นะเนี่ย
อะไรที่เกี่ยวกับหนูอะนะ พี่ใส่ใจหมดแหละ
งั้น หนูไปนั่งเล่นห้องพี่หน่อยก็ได้ค่ะ
ได้ครับ น้องครับ เช็คบิลหน่อยครับ
พี่ไหนกระเป๋าหนูล่ะ
ใจเย็นก่อนสิคะ เดี๋ยวเรามาดื่มไวน์กันก่อนเนาะ
แล้วถ้าพี่โกหกหนูอ่ะพี่ตายแน่
พี่ไม่โกหกหรอก เดี๋ยวพี่ลินแก้วนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะคะ มาแล้วค่ะ นี่ไง
ขอบคุณนะคะ
แล้วทีนี้เนี่ย เราดื่มไวน์กันได้หรือยัง
ใครมาคะ
น่าจะเพื่อนพี่มานะ
เพื่อน
รอแป๊บนะ
พี่เบนซ์ มาได้ยังไงอะ
พี่ชวนมาเองแหละ
นี่มันอะไรกัน
คือเราสองคนเป็นเพื่อนกัน เห็นไหม
เอ้ย
เออ
เป็นไงบ้างวะสบายดี โอ้กว่าจะออกมาเจอเพื่อนได้เนาะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเราเนี่ย
โอ้โหไม่ขนาดนั้นเออกูสบายดีเนี่ย ว่าแต่คนที่มาส่งมึงเนี่ยแฟนมึงเหรอวะ
ใช่ดิเป็นไงน่ารักปะ
อืม คบกันนานยัง
ประมาณ4 เดือนได้ ทำไมวะ
กูว่าเขาไม่เหมาะกับมึงหรอก
อ้าวพูดงี้หมายความว่าไงวะ
ไม่ใช่อะไร เพื่อนรุ่นน้องกูอะเคยคบกับผู้หญิงคนนี้เว้ย แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยรักใครจริงเลย หลอกเอาตังค์ไปแค่นั้นอะ ถ้ามึงไม่เชื่อกูนะ ลองทำตามกูดู
ฮะ เพื่อนเหรอ
เรื่องราวในวันนี้นะ มันก็แค่ละครทดสอบใจคนเท่านั้น
นี่พวกแกทำอย่างนี้ได้ไงอะ
ถ้าพี่ไม่ทำอย่างนี้นะ เพื่อนพี่คงโดนหลอกไปอีกนานเลย มันคงไม่รู้ว่าผู้หญิงที่มันรักเนี่ย ไม่ได้รักมันเลยว่ะ แต่รักมันที่เงินน่ะ
รักเหรอ รักที่ต้องอยู่ในห้องเช่าเล็กๆอะ แอร์ก็ไม่มี มีแต่พัดลม ร้านอาหารหรูๆก็ไม่เคยได้เข้า มากสุดก็แค่อาหารตามสั่งข้างทาง พี่เบนซ์ พี่ตื่นสักทีเถอะ โลกแห่งความจริงอะ ความรักมันกินไม่ได้ แล้วหนูอยากมีชีวิตที่ดีอะ หนูผิดเหรอ แล้วใครอยากมีชีวิตที่ต้องกัดก้อนเกลือกินล่ะ เพราะมันไม่หวานไง แต่มันเค็ม
ไม่เป็นไรนะเว้ย
พี่เชะ พี่เชะ ไหนบอกจะซื้อกระเป๋าให้หนูไง แล้วนี่อะไรอ่ะ ก่อนคบบอกว่าอยากได้อะไรก็จะซื้อให้ทุกอย่าง
เธออย่างโง่หน่อยได้ป่ะก็ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ตัวเธอไงพี่ก็เลยให้แต่ตอนเนี้ยพี่ได้เธอแล้วพี่เบื่อแล้ว อีกอย่างนะเธอคิดเหรอพี่จะรักผู้หญิงอย่างเธอได้อะ ผู้หญิงอย่างเธอแค่ไว้นอนไม่ได้เอาไว้รักแล้วอย่ามาเกาะแก่พี่นะไม่งั้นโดนดีแน่
พี่เชะ